ใครเจอใครบ้าง ผลจับสลากแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้าย สรุปผลการจับสลากแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายหลังพิธีจับสลากเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ชาติยักษ์ใหญ่อย่างอังกฤษ บราซิล ฝรั่งเศส เยอรมนี สเปน และแชมป์เก่าอาร์เจนตินาต่างกระจายตัวลงในแต่ละกลุ่มอย่างน่าติดตามพร้อมกำหนดโปรแกรมการแข่งขันอย่างเป็นทางการตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศ พิธีจับสลากครั้งนี้จัดขึ้นที่เคนเนดีเซ็นเตอร์กรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาเมื่อวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยฟุตบอลโลก 2026 จะมีเจ้าภาพร่วม 3 ชาติได้แก่แคนาดา เม็กซิโก และสหรัฐอเมริกาแข่งขันกันในช่วงกลางปีหน้าโดยปีนี้เป็นครั้งแรกที่มีทีมเข้าร่วม 48 ทีม ผลการจับสลากแบ่ง 12 กลุ่มฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้าย กลุ่ม A เม็กซิโก เจ้าภาพ แอฟริกาใต้ เกาหลีใต้ เพลย์ออฟยุโรป D สาธารณรัฐเช็กไอร์แลนด์ เดนมาร์ก มาซิโดเนียเหนือ กลุ่ม B แคนาดา เจ้าภาพ เพลย์ออฟยุโรป A เวลส์ บอสเนีย อิตาลี ไอร์แลนด์เหนือ กาตาร์ สวิตเซอร์แลนด์ กลุ่ม C บราซิล โมร็อกโก เฮติ สกอตแลนด์ กลุ่ม D สหรัฐอเมริกา เจ้าภาพ ปารากวัย ออสเตรเลีย เพลย์ออฟยุโรป C สโลวาเกีย โคโซโว ตุรกี โรมาเนีย กลุ่ม E เยอรมนี คูราเซา ไอวอรี่โคสต์ เอกวาดอร์ กลุ่ม F เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น เพลย์ออฟยุโรป B ยูเครน สวีเดน โปแลนด์ แอลเบเนีย ตูนิเซีย กลุ่ม G เบลเยียม อียิปต์ อิหร่าน นิวซีแลนด์ กลุ่ม H สเปน เคปเวิร์ด ซาอุดีอาระเบีย อุรุกวัย กลุ่ม I ฝรั่งเศส เซเนกัล เพลย์ออฟนาชาติ 2 โบลิเวีย สุรินาม อิรัก นอร์เวย์ กลุ่ม J อาร์เจนตินา แชมป์เก่า แอลจีเรีย ออสเตรีย จอร์แดน กลุ่ม K โปรตุเกส เพลย์ออฟนาชาติ 1 นิวแคลิโดเนีย จาเมกา DR คองโก อุซเบกิสถาน โคลอมเบีย กลุ่ม L อังกฤษ โครเอเชีย กานา ปานามา กำหนดการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบแบ่งกลุ่ม 11-27 มิถุนายน 2026 รอบ 32 ทีมสุดท้าย 28 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2026 รอบ 16 ทีมสุดท้าย 4-7 กรกฎาคม 2026 รอบ 8 ทีมสุดท้าย 9-11 กรกฎาคม 2026 รอบรองชนะเลิศ 14-15 กรกฎาคม 2026 นัดชิงอันดับ 3 18 กรกฎาคม 2026 นัดชิงชนะเลิศ 19 กรกฎาคม 2026